เชื่อเลยว่าหลายคนคงเคยได้ยินคำว่า DRS ในรายการแข่งขัน Formula วัน
No D R S for two laps.
สำหรับใครที่อยู่ในวงการหรือดูการแข่งขันรายการนี้มานาน คงจะทราบกันเป็นอย่างดีแล้วว่า DRS คืออะไร มีหลักการทำงานแบบไหน แต่สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาสู่โลกของ Formula วัน น่าจะยังมีข้อสงสัยบางประการ เมื่อได้ยินคำคำนี้ วันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ DRS หรือ Drag Reduction System หนึ่งในกลไกที่ใช้ในรถแข่ง Formula วัน ระบบที่เกี่ยวข้องกับหลักอากาศพลศาสตร์ที่จะทำให้การแข่งขัน Formula วันสนุกขึ้น ก่อนที่เราจะไปดูกลไกการทำงานของ DRS ผมขอพาทุกคนมาดูหน้าที่ของชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องกับระบบนี้โดยตรง อย่างชิ้นส่วนปีกท้ายในรถแข่ง Formula วันกันก่อนครับ สำหรับปีกท้ายของรถแข่ง Formula วัน จริงๆแล้วประโยชน์ของมันนั้นมีอยู่มากมายถ้ามีประโยชน์ไม่มากพอ คงจะไม่ถูกใส่เข้ามาในรถแข่งระดับนี้แน่นอน โดยหน้าที่สำคัญที่สุดของชิ้นส่วนปีกท้ายนั้น คือการเพิ่มแรงกด downforce ใช้ประโยชน์จากอากาศที่ไหลผ่านตัวรถ แรงกด downforce นี้จะทำหน้าที่กดตัวรถเอาไว้ ไม่ให้ล้อทั้งสี่ลอยหรือหลุดจากพื้นผิว track เป็นการทำงานสลับกันกับปีกของเครื่องบิน โดยปีกของเครื่องบินนั้นจะมีหน้าที่ในการสร้างแรงยกให้ตัวเครื่องบินลอยขึ้นแต่ปีกที่ใช้ใน Formula วันช่วยกดไม่ให้รถลอยขึ้นนั่นเอง นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ Formula วันสามารถเข้าโค้งได้ด้วยความเร็วสูง เหมือนว่าล้อทั้งสี่ถูกยึดติดเอาไว้กับพื้น track ยังไงอย่างนั้น ด้วยประสิทธิภาพในการยึดเกาะที่เหนียวหนึบ นักแข่งทำความเร็วได้ในโค้ง แต่เมื่อเข้าสู่ช่วงทางตรง แรงกดที่ได้จากปีกท้ายกลับกลายเป็นปัญหาต่อการทำความเร็วของตัวรถ และปัญหานี้นี่เองครับที่ทำให้ระบบ DRS เข้ามามีบทบาทในรถแข่ง Formula วัน โดยระบบ DRS จะเข้ามาช่วยทำให้ตัวรถสามารถไปได้ไวขึ้นในช่วงทางตรง เป็นระบบที่ถูกติดตั้งอยู่ในส่วนของปีกท้าย มีกลไกในการเปิดปิดช่องว่างระหว่างส่วนปีกบนกับปีกล่าง เพื่อให้อากาศสามารถไหลผ่านช่องว่างตรงนี้ไป โดยไม่มีอะไรมาต้านเอาไว้ ซึ่งตัวปีกบนสามารถเปิดได้สูงสุดถึง แปดสิบห้า มิลลิเมตรซึ่งจะช่วยลดแรงกด downforce ลง ตัวรถจึงทำความเร็วได้สูงขึ้น โดยผลจากการเปิดใช้งานระบบ DRS นั้น สามารถเพิ่มความเร็วได้ถึง สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ตัวเลขนี้ดูเหมือนจะน้อยนะครับ แต่สำหรับรายการแข่งขัน Formula วัน ความเร็วที่เพิ่มขึ้น สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้น สามารถสร้างความแตกต่างได้มากพอสมควรเลย และมันก็ทำให้การแข่งขัน Formula วันสนุกขึ้น เพราะรถแข่งสามารถใช้ประโยชน์จากระบบนี้ในการแซงคู่แข่งได้นั่นเอง แล้วเจ้าระบบ DRS สามารถเปิดใช้งานได้แบบอิสระเลยหรือไม่ คำตอบคือไม่นะครับ โดยการแข่งขันแต่ละสนาม การเปิด DRS นักแข่งจะไม่สามารถซี้ซั้วเปิดใช้งานได้ตามใจต้องการ และการเปิดใช้งานจะสามารถเปิดได้แค่ใน DRS Zone ตามที่ เอฟ ไอ เอ กำหนดเอาไว้ในแต่ละ track เพียงเท่านั้น การที่นักแข่งจะใช้ระบบ DRS ได้นั้น พวกเขาจะต้องอยู่ในเงื่อนไขตามกฎการอนุญาตให้เปิดใช้งานได้ซะก่อน โดยนักแข่งที่จะเปิดใช้งาน DRS ได้ ระยะห่างระหว่างรถของตัวเองกับรถของคันข้างหน้า จะต้องอยู่ในระยะห่างน้อยกว่า หนึ่ง วินาทีเท่านั้น และต้องทำให้ได้ก่อนที่ตัวรถจะผ่านเซ็นเซอร์ตรวจจับที่อยู่บนพื้น track ระบบจะเปิดสิทธิ์การใช้งาน DRS ให้กับรถแข่งคันนั้นๆ ที่เข้าเงื่อนไขก่อนจะเข้าสู่ DRS Zone โดยนักแข่งจะได้รับการแจ้งเตือนเพื่อเตรียมพร้อมในการกดปุ่มเปิดปีกท้ายเมื่อเข้าสู่ DRS Zone แล้ว ซึ่งปุ่มเปิด DRS นั้นจะอยู่บนพวงมาลัยของนักแข่ง ยกตัวอย่างพวงมาลัยของทีม Mercedes จากในภาพเราจะเห็นปุ่ม DRS ถูกติดตั้งอยู่ในบริเวณนี้ของพวงมาลัย ซึ่งรูปแบบและตำแหน่งการวางของปุ่มก็จะแตกต่างกันออกไป แล้วแต่ความถนัดของนักแข่งคนนั้นๆ แล้วเมื่อเปิดใช้งานได้แล้ว แล้วตอนปิดล่ะ ทำอย่างไร ภายหลังจากเข้าสู่ DRS Zone ปีกท้ายถูกเปิดแล้ว เมื่อสิ้นสุด DRS Zone ซึ่งส่วนมากจะอยู่ในช่วงก่อนเข้าโค้ง ซึ่งเป็นช่วงที่นักแข่งจะต้องยกคันเร่งเพื่อเหยียบเบรก ในจังหวะนั้นปีกท้ายก็จะถูกปิดลงมาโดยอัตโนมัติ ทั้งนี้ก็เพื่อทำให้แรงกด downforce ที่หายไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากการเปิดปีกท้ายกลับมาทำงานได้ดังเดิม เพื่อสร้างเสถียรภาพให้กับตัวรถอีกครั้งก่อนที่จะเข้าโค้ง ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้านักแข่งลืมปิด DRS แล้วเข้าโค้ง โอกาสที่รถจะหลุด track ออกไปก็มีสูงเลยทีเดียว และอาจจะนำมาซึ่งอุบัติเหตุร้ายแรงในสนามได้ สิ่งนี้ได้ทำให้ เอฟ ไอ เอ ตั้งข้อกำหนดในการเปิดใช้งาน DRS ที่เคร่งครัดเอาไว้ เช่น ระบบ DRS ได้รับอนุญาตให้เปิดในช่วงทางตรงเท่านั้น โดยทางตรงที่กำหนดนั้น เอฟ ไอ เอ มองว่าเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดในการแซง และในแต่ละสนามนั้นจะมี DRS Zone ไม่เท่ากัน แต่โดยทั่วไปจะมี สอง ช่วงต่อสนาม ยกเว้นแค่บางสนามเท่านั้นที่จะมี สาม ช่วง ไม่อนุญาตให้เปิด DRS ใน สอง รอบแรกของการแข่งขัน ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัย เพราะช่วงต้นของการแข่งขันนั้นจะมี traffic และมีความกดดันที่ค่อนข้างสูง ซึ่งในแต่ละสนามก็จะมีการพิจารณาจาก Race Control ตามสถานการณ์อีกครั้ง หากสนามไหนที่เสี่ยง หรือสถานการณ์ช่วงปล่อยตัวมันอีรุงตุงนางมากๆ ก็อาจจะอนุญาตให้เปิดได้หลังจากการแข่งขันผ่านพ้นไป สี่ถึงห้า รอบแล้ว ไม่อนุญาตให้เปิด DRS ในขณะที่รถ safety car ออกมาวิ่ง เป็นอีกเหตุผลทางด้านความปลอดภัยระหว่างช่วงเหตุการณ์ฉุกเฉินและแออัดนั่นเองครับ นอกจาก Formula วัน แล้ว มีการแข่งขันรายการไหนบ้างที่ใช้ DRS เมื่อการใช้ DRS ประสบความสำเร็จ และเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในรายการแข่งขัน Formula วัน ทำให้ในปี สองพันสิบห้า DRS ได้ถูกนำไปใช้กับ Formula ทู และหลังจากนั้น สอง ปีในปี สองพันสิบเจ็ด ก็ถูกนำไปใช้ในการแข่งขัน Formula ทรี DRS ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ยอดเยี่ยม ช่วยยกระดับการแข่งขัน Formula วัน ไปอีกขั้น และเพิ่มสีสันให้กับการแข่งขัน Formula วัน ในยุคนี้ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ สุดท้ายข้อมูลในคลิปนี้อาจจะไม่ลึกล้ำ ไม่มีการอธิบายกลไกทางวิศวกรรมใดๆเลยนะครับ เนื่องจากพวกเราเองก็ไม่ได้มีความรู้ทางด้านนี้ หากใครที่มีความรู้และอยากจะแบ่งปันให้กับพวกเราได้รู้ด้วย เข้ามาช่วยเสริมเพิ่มเติมที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเช่นเคยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยทำให้มือใหม่ดูการแข่งขัน Formula วัน สนุกขึ้นนะครับ และถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ